เขาตั้งใจเข้ามารัก หรือเขาตั้งใจเข้ามาหลอกคุณกันแน่นะคะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับใครบางคนที่ไม่มั่นใจค่ะสำหรับเจตนาของการมาถึงของใครบางคน ที่คุณอาจจะกำลังเพิ่งคุยหรือเพิ่งรู้จักกัน และคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีอะไรบางอย่างผิดปกตินะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ ความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่คุณกำลังคุยอยู่หรือมีอยู่นี้ เขาเจตนาตั้งใจ เข้ามาเพราะเขาชอบคุณจริง ๆ หรือเขาแค่อยากตักตวงผลประโยชน์ หรือเข้ามาหลอกให้คุณรักเฉยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ใครบางคนที่คุณกำลังคุยและมีความสัมพันธ์อยู่นี้ เขาตั้งใจเข้ามาทำไม มันเกิดอะไรขึ้น The Temperance นะคะ ได้ Energy สี่ดาบ และพลังงาน The Emperor ขออีกสามใบ Queen of Wands นะคะ The Hermit นะคะ และ Energy ของ Lover แม่หมอว่าส่วนหนึ่งอ่ะเขาเหมือนตั้งใจเข้ามาคุยกับคุณ เพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เหงาเหมือนเดิมนะคะนะดังนั้นจึงมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามาเพราะว่า แม่หมอไม่มั่นใจว่าเขาจะจริงจังกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากน้อยแค่ไหนนะ แต่จากเท่าที่ดูเนี่ยเขาต้องการเปลี่ยนแปลงความเหงาอะไรบางอย่างของเขา โดยการที่จะหาความรักหรือหาใครบางคนที่มันถูกใจเนี่ยมาเยียวยาความรู้สึกในอะไรบางอย่างนะคะ แล้วในช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาคุยกัน หรือมีการสื่อสารอะไรบางอย่างกันเนี่ย คุณลูกดูอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดี รูปร่างหน้าตาดีตรงสเปคตรงใจของเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะอยากลองเข้ามาศึกษา หรือเปิดใจในการพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวพฤษภกันมังกรก็ได้นะคะ โดยที่สำหรับ Energy และความสัมพันธ์นี้แม่หมอมองว่าเจ้าตัวกำลังเริ่มเปิดใจให้คุณไปบ้างแล้วนะคะ มันเริ่มมีคุณอยู่ในหัวใจหรือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เรากำลังปิ๊งปิ๊งกันอยู่นั่นเองนะ ดังนั้นสำหรับ Energy นี้ก็คือมองว่าเขาเข้ามาคุยกับคุณเพราะเขารู้สึกชื่นชมหรือชื่นชอบ คุณรู้ดูอาจจะเป็นสเปคอะไรบางอย่างของเขาก็ได้ อาจจะเป็นใครบางคนที่เขารู้สึกใฝ่ฝันเนี่ยแหละ รูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละ นิสัยแบบนี้แหละคือสิ่งที่ฉันอยากคุยหรืออยากเจอนะคะนั้นสำหรับพลังงานนี้แม่หมอไม่ได้เห็นถึงเจตนาที่เข้ามาหลอกลวง แต่เห็นถึงพลังงานของการที่เขารู้สึกว่าเขาสนใจในตัวตนของคุณ คุณลูกดวงอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ถูกใจเขา เขาจึงตัดสินใจที่จะเริ่มเข้ามาพูดคุยและสื่อสารกับคุณค่ะ ถ้าคุณลูกดวงมองว่าพลังงาน energy ของคลิปนี้เป็นพลังงานของคุณ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากลองส่งรูปคนรักของคุณมาเช็คดูนะคะนะหรือมาจองเป็นโปรโมชั่นนะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็สอบถามรายละเอียดตรงนี้เข้ามาได้เลย ขอบคุณ